สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับครูเฟรมนะครับผม วันนี้เราจะมาเรียนวิชาอาเซียนกันนะครับผม อ้าวเป็นยังไงบ้างครับ อยู่อยู่บ้านสบายดีไหมฮะ ก็ดูแลตัวเองดีๆนะครับผม วิชาที่ผมจะสอนวันนี้นะครับ ก็คืออาเซียน อาเซียนมีอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันฮะ เราทบทวนความจำกันก่อนนะฮะ อันดับแรกเลยนะฮะอาเซียนเนี่ย A S E A N เนี่ยมันย่อมาจาก Association of Southeast Asian Nation นะครับผม Association of Southeast Asia Nation นะครับ เรามาดูกันต่อนะฮะ เดี๋ยวเราจะแสดงให้เห็นถึงแผนที่นะฮะ แผนที่ อ่า แผนที่มา โอเคนะครับ แผนที่มาแล้วครับผม ทีนี้แผนที่เนี่ย เราก็ลองดูว่าทั้งหมดเนี่ยนะครับ คือกลุ่มประเทศ สิบ ประเทศนะฮะ ที่อยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือ Southeast Asia นะครับผม อ่ะ มีอะไรบ้าง พม่านะฮะ เมียนมาพม่านะครับ ที่อยู่บนสุดนะครับ อยู่ฝั่งตะวันตกนะฮะของประเทศไทยคือทางเหนือเหนือหน่อยนะฮะ ก็ตามที่เห็นนะฮะ แล้วมีประเทศไทยนะครับ ลงมาประเทศไทย ส่วนเวียดนามเนี่ย จะอยู่ติดทะเลเลยนะครับผม ก็คือเวียดนามนั่นเองนะฮะ ส่วนตัดเข้ามาทางเวียดนามเนี่ยครับ ดูทางติดกับจังหวัดตราดของประเทศไทยก็คือ เนี่ยฮะกัมพูชานะครับ ก็จะมีลาวก็ติดไทยนะฮะ ส่วนข้างใต้นะฮะ ก็จะมีมาเลเซียนะครับ ที่เราเห็นอยู่นะครับ ตามที่แผนที่ได้แสดงไว้นะครับผม ส่วนสิงคโปร์เนี่ยเป็นเกาะเล็กๆ เป็นเกาะเล็กๆ ที่แยกออกมาจากมาเลเซียนะฮะ นะครับผม มาเลเซียจะมีสองฝั่งนะครับ เป็นฝั่งตะวันออกกับตะวันตกนะฮะ ก็เดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับ ส่วนเกาะข้างล่างเนี่ยครับที่มันใหญ่มากมายเนี่ยฮะ ไม่รู้กี่เกาะต่อกี่เกาะนะฮะ เป็นเกาะที่มากที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลยนะฮะ ก็คือประเทศอินโดนีเซียครับ จะมีเกาะเยอะมากนะฮะ ส่วนทางขวาสุดนะครับผม ก็จะเป็นหมู่เกาะ ก็คือฟิลิปปินส์นั่นเองนะฮะ และประเทศสุดท้ายประเทศเล็กๆที่ค่อนข้างมีทรัพยากรที่ดีนะครับ ก็คือประเทศบรูไนดารุสลามนะฮะ จะอยู่ติดจากมาเลเซียนะครับ ก็คือแยกตัวออกมาจากมาเลเซีย เมื่อก่อนบรูไนเนี่ยเป็นรัฐรัฐหนึ่งนะฮะของมาเลเซียนะครับผม